เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกตินะ วันนี้ คุณวิภา บรรเทาลงแล้วนะ <laughs> ไอ้ที่ทำให้ท่วมก็ท่วมไปแล้ว ไอ้ที่ยังไม่โดนก็ มีนะก็มี แต่ว่าที่นี่ก็บรรเทาลงแล้ว ก็ มานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ เหมือนเดิม ตรงนั้นแสงมันจะแจ้จ้าสว่างมากเกินไป <laughs> คราวนี้เราก็มาพูดถึงว่าการที่จะแสดงฤทธิ์ ของพระพุทธองค์ ให้กับมหาชนทั้งหลายได้ดูแล้วก็จะ กำลาบ บรรดาเดียรัจฉีพร้อมไปในตัว ว่า พระพุทธองค์เนี่ยทรงมีฤทธิ์มากยิ่งใหญ่กว่า ใครในโลกถึง3โลก แต่ก็มีผู้ ที่คิดจะว่าการกระทำ ฤทธิ์แค่นี้ เราผู้เป็นสาวกก็สามารถทำได้ก็มีนางครณีนันทมาตาทูลอาสาแสดงฤทธิ์เอง พระองค์ก็ไม่อนุญาตนะแต่คราวนี้ มาครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เราควรที่จะทำให้สาวกของเราเนี่ย ได้ปรากฏต่อมหาชนทั้งหลาย ก็เลยมีดำริ ให้มีการอาสาขึ้นมาคุณคิดให้อาสาขึ้นมาว่าใคร ที่จะอาสา แสดงฤทธิ์บ้าง อนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็เป็นพระโสดาบันเนี่ยเป็นอนาคามีนะ ก็โอ้ พระพุทธบุตรของพระพุทธองค์นี่มีเยอะมากนะ ไอ้เรื่องที่จะแสดงฤทธิ์แค่นี้เนี่ย ไม่น่าที่จะ ต้องให้พระองค์เนี่ยต้อง เหน็ดเหนื่อยพระวรกายลำบากพระวรกายเลย ก็เลยเข้าไปทูล กราบขออาสาที่จะแสดงฤทธิ์ กับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า ท่านจะแสดงฤทธิ์อย่างไร อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็บอกว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะแปลงกาย รูปร่างของข้าพเจ้านี้ ให้ใหญ่โตเป็นพระพรหมให้ใหญ่โตสูงขึ้นไปได้กี่โยชน์อ่ะ12 โยชน์สูงขึ้นไป12 โยชน์ พร้อมกับตบพระหัตถ์ ตบหัตถ์ให้ดังสนั่นเลื่อนลั่นประดุจหนึ่งว่า ฟ้าคำลนคำราม ผู้คนที่แตกตื่นก็จะถามว่าเอ๊ะนั่น เสียงอะไร ข้าพระพุทธเจ้าก็จะบอกว่า เป็นเสียง หัตถ์ของข้าพเจ้าผู้แสดงฤทธิ์ นี้นะ พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่าเอาละ เรารู้ ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว และก็ไม่ทรงอนุญาตให้ทำปาฏิหาริย์อ้าว <laughs> รู้แล้วว่าอานุภาพของ อนาถบิณฑิกะเขาใช้คำว่าจุลอนาถะนะ มันมีจุลอนาถะด้วยเหรอ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยเพราะว่าอาตมาที่เรียนมาก็มีแต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี จุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่เพิ่งจะมาประสบตรงนี้ หลังจากนั้นก็ยังมีทั้งสัมมเนรี สัมมเนรภิกษุณีและภิกษุก็ทูลอาสา ก็ทรงถามว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะขอกระทำได้7 ขวบนะสัมมเนรีนี่ได้7 ขวบ เป็นพระอรหันต์แล้วนะ สัมมเนรีเนี่ยอายุ7 ขวบ เป็นพระอรหันต์ ทั้งปฏิสัมภิทายานโอ้โหเยอะเลยนะ เข้าไปนมัสการกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำปาฏิหาริย์จึงตรัสถามว่าท่านจะทำประการใด ข้าแต่พระบรมครูข้าพระองค์จะนำมาซึ่งภูเขาสิเนรุราช จะเอาภูเขาสิเนรุราชมาเลยเชียวละ เขาจักรวาลกับทั้งหิมพานต์บรรพต มาประดิษฐาน ในที่เรียงรายกันเป็นลำดับ กะจะยกเขาสุเนรุราชแล้วก็บรรพตทั้งหลายเอามาเรียงกันเลยนะ ข้าพระบาทจะเหาะมาจากเขาทั้งหลายนั้น ปานประหนึ่งว่าหงทอง หาสิ่งที่จะขัดข้องไม่ได้ ให้ชนทั้งหลายเห็นทั่วกันสิ้นในสมาคมนี้ จึงตรัสว่าดูก่อนสมณเณรี ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว และตรัสห้าม มิให้ทรงอนุญาตมิได้ทรงอนุญาตให้กระทำปาฏิหาริย์ดุจการก่อน เหมือนกับครั้งที่อนาถ ปิณฑิกาเศรษฐีจะทำนั่นแหละพระองค์ก็ไม่ห้ามก็พระองค์ก็ทรงห้ามไว้เอ๊ะ เป็นเพราะเหตุอะไร ก็เพียงแต่บอกว่าเราตถาคตรู้อานุภาพของท่านแล้ว ต่อมาก็สามเณรอีกองค์หนึ่งมีนามว่าจุนทะสามเณรไม่ใช่ราหุลนะ <laughs> ราหุลตอนนี้คงโตเป็นพระภิกษุไปแล้วมั้ง อายุได้7 ขวบเหมือนกัน เป็นพระขีณาสพก็คือเป็นพระอรหันต์แล้ว ทรงปฏิสัมภิทายาน เข้าไปนมัสการกราบทูลพระโลกนาถว่า ข้าพระบาทจะขอทำปาฏิหาริย์ จึงตรัสถามว่า ท่านจะกระทำ ประการใด ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระพุทธเจ้าจะไปจับซึ่งลำต้น แห่ง มหาชมพูพฤกษ์ อันเป็นธงชัยเฉลิม ชมพูทวีป แล้วจะสั่นให้หวั่นไหว จะเก็บเอาผลหว้านั้นใหญ่นั้นมาแจกให้บริษัททั้งปวงนี้ได้บริโภค ต้นหว้าใหญ่ต้นนี้เนี่ยที่พระพุทธองค์เคย เหาะ ไปเอามาตอนที่ ทำลาย ทิฏฐิมานะของอุรุเวลกัสสปะนั่นนะ ต้นเดียวกัน <laughs> ซึ่งอยู่ที่ ชมพูทวีปแล้วจะเหาะขึ้นไปนำมาซึ่งทิพยปาริฉัตร กบุพชาติในดาวดึงส์สเทวโลกมากระทำสักการะบูชาพระสัพพัญญู จึงตรัสว่าตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว จึงตรัสห้ามมิ ให้ทำปาฏิหาริย์ เห็นปานดังนั้น น่าจะ ที่ เพราะบอกว่าจะกระทำอย่างนั้นจะกระทำอย่างนี้พระพุทธองค์ก็เลยรู้ ถ้าหากว่าจะให้กระทำปาฏิหาริย์เนี่ย พระพุทธองค์จะต้องไม่รู้นะพระพุทธองค์จะต้องไม่รู้ถ้าหากว่ายังรู้อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าเรารู้แล้วอ่ะ <laughs> เพราะว่าเรารู้แล้วว่าท่านจะทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำแล้ว แต่ถ้าหากว่า พระองค์ไม่ทรงรู้นี่น่าจะให้กระทำนะ ลำดับนั้นพระอุบลวรรณา เถรีผู้เป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้าย อุบลวรรณานี่ได้เป็นอัคร ภิกษุณีเบื้องซ้ายเลยนะ เข้าไปถวายนมัสการพระสุคตกราบทูลขอทำปาฏิหาริย์ จึงตรัสถามว่า จะทำประการใดข้าแต่พระบรมครู ข้าพระองค์จะนิรมิตกายให้เป็นบรมกษัตริย์จักรพัตราธิราช กอบด้วยบรรษัท เป็นบริวารประมาณเต็มที่12โยชน์ จะกำหนด เวียนไปโดยกรมรอบได้ถึง36โยชน์ จะนำบริษัทเหาะเลื่อนลอยมาบนอากาศ แล้วจะทรงถวายอภิวาทพระสัพพัญญู พระสัพพัญญูจึงตรัสว่าตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านอีกแล้ว <laughs> รู้อานุภาพแห่งท่านแล้วตรัสห้ามไม่ให้กระทำก็คือถ้าหากว่าพระพุทธองค์รู้เนี่ย ก็คงไม่อนุญาต เพราะพระองค์แล้วรู้แล้วอ่ะ จึงไม่อนุญาต น่าจะเป็นเช่นนี้นะน่าจะเป็นตามความเข้าใจของอาตมาเข้าใจอย่างนี้เองนะ เพราะไม่ฉะนั้นจะประกาศอาสาให้กับสาวก ได้กระทำปาฏิหาริย์ทำไม เอาวันนี้ก็10 นาทีแล้วก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร